สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมแบงค์อภิภูสารชัยนะครับกับช่วงโสดแฟนจิ้น ช่วงนี้นะครับเราจะให้วัยรุ่นไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อหรือสาวสวยเนี่ยได้มาสารภาพความในใจกันนะครับว่าตอนนี้เขากำลังโสดเขากำลังมีแฟนหรือว่าเขากำลังจิ้นอยู่ใครอยู่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เดิมนะครับกับงาน Have Salon Bangkok นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่างานวันนี้นะครับจัดขึ้นที่ Central Embassy โอ้โห คนเยอะมากครับผมเซเลบเยอะแยะหนุ่มหล่อสาวสวยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่านะครับว่าหนุ่มหล่อสาวสวยที่เราจะไปสัมภาษณ์จะเป็นใครบ้างนะครับกับคำถามที่ว่าถ้าสมมติแฟนคุณแอบเล่นโปรแกรมแชทที่มี Hidden Chat จะทำอย่างไรครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับนักร้องสาวแสนสวยนะฮะอยากรู้ว่าเขาเป็นใครไปรู้จักเขาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแบมแบมแคนดี้มาเฟียค่ะ
อ่ะผมบอกได้เลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงเปรี้ยวจี๊ดวันนี้นี่แต่งตัวแนวไหนเนี่ย
โอ้ยวันนี้แต่งตัวแบบเรียบๆหรูๆค่ะ มาขาวดำสบายมากเลยค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาอยากจะถามว่าตอนนี้โสดมีแฟนหรือว่าจิ้นอยู่กับใคร
อ๋อ โสดค่ะ <laughs> โสดสนิทเลยค่ะ
โสด <laughs> สนิทด้วย
<laughs> อย่ามาล้อฉัน
เฮ้ย ถ้าโสดถามหน่อยสเปคผู้ชายเป็นยังไง
ชอบผู้ชายน่ารักน่ารักแล้วกันเนาะผู้ชอบผู้ชายสูงกว่า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ทันไม่ทันด้วย
<laughs> ชอบผู้ชายที่ take care เก่งค่ะ ชอบคนเอาใจเพราะว่าตัวเองเป็นคนเอาแต่ใจ ก็เลยชอบให้คนมาเอาใจค่ะ
อ่ะมีคำถามตอนนี้เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันที่ใช้แชทอยู่อันหนึ่งที่ตอนนี้มีโหมด
ค่ะ
Hidden Chat คิดยังไงกับแอปนี้โปรแกรมนี้
เขาตั้งให้มันเป็น hidden chat มันเลยดูแบบ เฮ้ย mysterious นิดนึงแต่จริงๆ มันก็ปกติไม่มีอะไรหรอก
สมมุติวันหนึ่ง
ค่ะ
มีแฟน
อ่า
แฟนใช้คิดไง
ไปตายซะ <laughs> ธรรมดานะ
เฮ้ย
แต่ฉันบอกว่าไปตายซะล้อเล่นค่ะ ไม่เป็นไรหรอกเขาคงเล่นกับเพื่อนเนาะ ไม่มีอะไรมาก
อ๋อเหรอ ก็แล้วแต่คือตลอดการสัมภาษณ์เนี่ยโอ้โหดูเรียบร้อยดูเรียบหรูมากไปตายซะจำไว้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น จีบได้จีบได้โสดอยู่
ถามถึงผลงานเดี๋ยวตอนนี้ Candy Mafia มีงานอะไรบ้างครับ
ซิงเกิลล่าสุดนะคะชื่อว่าเพลง My Boy เป็นเพลงช้าค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไอ จี ครับเผื่อตอนนี้เพื่อนๆอยากจะกลับไป follow แบมแบม
อ่า
Candy Mafia
ง่ายมากค่ะ at bam bam underscore cm ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนเพลงหน่อย
Love you นะคะ อย่าเพิ่งหายไปจากแคนดี้มาเฟียนะคะ ก็ติดตามไว้เรื่อยๆเนาะเพลงใหม่ก็จะปล่อยออกมาให้ฟังเร็วๆนี้ค่ะ
สัมมาขนาดนี้ครับผมอยากรู้เหมือนกันแบมแบมคนนี้มีอะไรดีมีอะไรพิเศษครับ
ก็เป็นคนไม่ได้ดีอะไรมากค่ะ แค่แบบว่าสวยแล้วแม่รวยมากนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ไอ้สวยไม่เท่าไหร่แม่รวยมากเนี่ยชอบมากเลยคือแบบถนัดมากเลยการขอผู้หญิงกินนอกจากนี้มีอะไรไหมเอ้ยเต้นเก่ง
อ่า ก็เต้นเก่งร้องเพลง
ร้องเพลงเพราะ
อ่า โอเค ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เป็นคนน่ารักนะคะ เข้ากับคนได้ทุกแบบเลยค่ะ ก็ยังไงสามารถติดต่อ ศูนย์แปดเก้า นะคะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะอย่าลืมนะฮะสวยรวยเก่งเน้นรวยแล้วกันขีดเส้นใต้อีกสองเส้นรวยอย่าลืมมาจีบเขา
โอ้ย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อท็อปครับ
คำถามแรกเลยตอนนี้ status ของพี่โสดมีแฟนหรือว่าจิ้นอยู่กับใครครับ
มีแฟนแล้วครับ
ถามหน่อยชอบอะไรในตัวแฟนครับ
ชอบตาครับ เพราะว่าผมมองอย่างแรกคือมองตา
ตอนพี่ขอเขาเป็นแฟนพี่ขอยังไง
ก็ขอตรงๆเลยครับ เป็นแฟนไหม
เฮ้ยเป็นแฟนไหมเป็นหรอเฮ้ยเฮ้ยดีนะเฮ้ยเฮ้ยถ้าสมมุติวันหนึ่งไปหาแฟนแล้วเห็นแฟนกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วกำลังเล่นแชทอยู่แต่แชทนั้นไม่ธรรมดาครับผมเป็นแชทที่เป็น hidden chat พี่จะทำยังไงและรู้สึกยังไง
ก็คงถามเขาตรงๆนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเขาตอบมาว่าไม่มีอะไรก็คงเลือกที่จะไว้ใจอะครับ เลือกเขาแล้วเราก็ต้องไว้ใจเขา
พี่คิดยังไงกับแอปนี้คิดว่าแอปนี้ดีไหม
มันก็มีทั้งสองทางนะครับ เขาไม่อยากจะบอกใคร มันก็สามารถช่วยได้ ส่วนข้อไม่ดีอาจจะทำให้ คนมีความไว้ใจกันน้อยลง
สุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากฝากถึงแฟนไหมครับ
คิดถึงนะ
ครับผมไงขอบคุณพี่ด้วยครับขอบคุณครับรู้สึกโชคดีนะครับที่ได้มาทำช่วงนี้อยู่กับอีกหนึ่งสาวสวยแล้วสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เจค่ะ
โมโหบอกได้เลยว่าหน้าคมมากถามก่อนดีกว่าครับว่าตอนนี้เจนโสดมีแฟนหรือว่าเจนอยู่กับใครครับ
มีแฟน
หนุ่มๆจ๋าอดไปนะจ๊ะถามตอนที่เขาจีบเนี่ยแอบละลาบละล้วงเขาจีบเรายังไงเราถึงเฮ้ยยอมเป็นแฟนกับเขา
เล่นกีตาร์ให้ฟัง
เพลงอะไรขายขายแฟนไป
My Heart Will Go On
โรแมนติกโรแมนติกแท้มาเรามาถามหนึ่งคำถามดีกว่านะครับถ้าสมมติอ่าเราไปหาแฟนใช่ไหมแฟนกำลังเล่นโทรศัพท์กำลังคุยแชทอยู่แต่แชทนั้นครับผมไม่ใช่แชทธรรมดาแต่เป็น hidden chat ที่ตอนนี้เนี่ยมันสามารถซ่อนได้จะทำอะไรแล้วรู้สึกยังไงครับ
เลิกเลย
เฮ้ยเดือนเดือนดีเดือนดีแล้วจะทำอะไรทำอะไรแฟนก่อนเลิกไหม
ตบ
เฮ้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้รุ่นใหญ่พอมีแอปนี้มาเนี่ยคิดยังไงคิดว่ามันดีไหมที่มี
ดีสำหรับพวกกิ๊กไง แต่พวกแฟนจริงๆไม่ดี
เฮ้ยรู้สึก inner มาแรงลองพูดอะไรถึงแฟนดีกว่าฝากอะไรถึงแฟนหน่อย
อย่าเล่นนะ
ไม่คิดว่าจะมีบท sweet แบบเฮ้ยรักนะอะไรมีปะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
โอเคขอบคุณด้วยนะครับคุณครับบอกเลยโหดมากเอาเลยครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับที่เรียกได้ว่าเนี้ยบจริงๆไปรู้จักเขาสวัสดีครับ
อ่านวลิตครับผม
บอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยหล่อจริงๆอันนี้คือชุดอยู่บ้าน
เฉยๆครับ ชุดอยู่บ้าน
ปกตินี่ถ้าเราเดินออกข้างนอกเนี่ยต้องใส่ชุดยังไง
ก็เป็นบ็อกเซอร์เท้าแตะครับ
แต่อยู่บ้าน
ก็ใส่ชุดแบบนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยเราต้องถามก่อนว่าตอนนี้ status โสดมีแฟนหรือว่าจิ้นอยู่ใครหรือเปล่าครับ
มีแฟนครับผม
ถามหน่อยอะไรในตัวแฟนที่เราชอบพิเศษ
นิสัยเป็นส่วนใหญ่เลย
ถ้าสมมติอ่ามีแฟนเห็นแฟนเล่นแชทอยู่มันดันเป็น hidden chat ที่ตอนนี้มันโอ้โหซ่อนได้ด้วยจะทำยังไงและรู้สึกยังไงครับผม
ถามง่ายๆก็ขอดูได้ไหม ถ้าเขาไม่ให้ดู
สมมติเป็นแฟนไม่ได้
จำไว้นะว่าทำอะไรไว้ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอกันแบบนั้นแหละ
นะ อ๋อโดโดโดซะด้วยอยากจะพูดอะไรถึงแฟนบ้าง
อย่างงี่เง่าครับ
อยากงี่เง่าจำไว้โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งสาวนะครับที่เรียกได้เลยว่าตาผมสองข้างรวมกันยังไม่เท่ากับพี่เขาตาหนึ่งเลยไปรู้จักกับพี่เขาอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับหน้าตาสาสวยเชียวชื่ออะไรครับผม
ชื่อมุกค่ะ
ตอนนี้สถานะโสดมีแฟนหรือว่าจิ้นอยู่กับใครครับ
โสดค่ะ
โสดนะจ๊ะถามหน่อยครับผมสเปคเป็นอย่างไร
ชอบคนสูงขาวๆหน่อยแล้วแบบต้องบึกๆมีกล้ามนิดนึง
อ้าวจบเลยทีนี้ชอบคนแก่กว่าหรือเด็กกว่าครับ
จริงๆก็ชอบแก่กว่านะ แต่ว่าถ้าเด็กก็ก็ลองคุยก็ได้
ว้าไม่ธรรมดาจริงเรามาอวดตัวเองหน่อยว่าพี่มีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นมีอะไรที่เป็นข้อดีโชว์ไปให้หมด
ก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่ว่ามีเวลาให้
คำถามครับผมมีอยู่ว่าถ้าสมมติพี่มีแฟนแล้วแฟนพี่เนี่ยเล่นแชทอยู่แล้วแชทนั้นเนี่ยเป็น hidden chat ถ้าพี่เห็นพี่จะทำอะไร
ถ้าเห็นก็คงแบบนิ่งไปสักพักอะแล้วก็แบบก็คงจะถามเขาตรงๆว่าเออคืออะไร มันก็ต้องให้เกียรติกันว่ามันก็ไม่ควรทำแบบนี้อะ
อืม อ่าสมมติผมเป็นแฟนผมเป็นแฟนผมถามอ๋อเปล่าไม่อะไรคุยกับเพื่อน
เพื่อหรอแล้วทำไมต้องซ่อนอะ
เพื่อนห่างๆไงกลัวไม่สนิทใจ
งั้นขออ่านได้ปะ
งิดงิดนะฮะงิดกันไปทีเดียวถามต่อดีกว่าแล้วพี่คิดยังไงครับที่ตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันแชทหลายๆแชทเนี่ยที่มีแอปเสริมมาคือเป็น hidden chat
เดี๋ยวนี้คนเรามันไว้ใจกันไม่ได้เนาะก็คือถ้าเขาใช้ได้เราก็อาจจะเก็บไว้ใช้ได้เหมือนกัน
อ้าวอ้าวเลยพังงาไปแป๊บเคยทำไหมตอนมีแฟนเคยทำไหม
ไม่เคยนะ ก็จริงใจอะอยากอ่านก็อ่านก็ให้อ่าน
แต่อ่านแล้วรู้สึกไงช่าง
เออไม่รู้ก็ค่อยมาเคลียร์กัน
อ่าสุดท้ายนี้ครับพี่อาจมีอะไรดึงดูดเขาบอกช่องทางการติดต่อไปครับผม
ไอ จี ค่ะ มุกตาพานะคะ
บอกเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาไปติดตามเขาได้ยังไงขอบคุณพี่ด้วยครับขอบคุณครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับสาวหน้าหมวยนะครับที่บอกได้เลยว่าเป็นสเปคของผู้ชายหลายๆคนนะครับไปรู้จักกับเขาดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
แจนค่ะ
คำถามแรกเลยครับที่เราต้องถามเลยคือตอนนี้สถานะโสดมีแฟนหรือว่าจิ้นอยู่กับใครครับ
มีแฟนแล้วค่ะ
มีแฟนแล้วด้วยผู้ชายหลายๆคนก็อดกันไปนะครับถามดีกว่าสเปคผู้ชายเป็นยังไง
ตี๋ๆขาวๆ
แล้วแฟนตามสเปคเลยไหม
คล้ายๆนะคะ ก็ไม่ตรงสเปคอะไร
ชอบอะไรในตัวแฟน
มีเหตุผลค่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่
คบกันนานยังครับผมละลาบละล้วงไปไหม
ครึ่งปีแล้วค่ะ
ผมเข้าคำถามเลยแล้วกันสมมุตินะครับว่าแฟนพี่เนี่ยกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่งิ้ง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 พี่ไปดูด้านหลังปั๊บกำลังคุยแชทแต่แชทไม่ใช่แชทธรรมดาครับผมแชทนั้นนั่นเป็น hidden chat ด้วยที่เราไม่สามารถจับได้พี่จะรู้สึกยังไงและทำอะไรกับแฟนครับ
ก็เสียใจอะค่ะ แต่คงเอาโทรศัพท์มาบล็อก delete ไปเลย
ไม่ทำอะไรแฟนด้วยจะว่าอะไรเขาไหม
ไม่ค่ะ ให้เขาแบบสำนึกเอง
อย่างนี้เจ็บกว่านะสำหรับผู้ชายเนี่ยเจ็บนะแบบต้องมานั่งสำนึกเองเนี่ยแต่ตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์นะนะอย่าเพิ่งกลับไปทะเลาะกับแฟนอ่าตอนนี้เผื่อแฟนดูอยู่ครับอยากจะพูดอะไรกับแฟนพูดให้เต็มที่เลย
อย่าคุย hidden chat แล้วกันค่ะ
อย่าลืมนะครับอย่าคุย hidden chat ขอบคุณมากครับตอนนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่อที่ทำให้ผมกลายเป็นแคะไปเลยนะฮะไปรู้จักเขาสวัสดีครับโอ้สูงมากจริงๆชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับ
status ตอนนี้โสดมีแฟนแล้วหรือว่าจิ้นอยู่กับใครอยู่หรือเปล่าครับ
มีแฟนครับ
แฟนอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า
อยู่แถวๆนี้ครับ แต่อย่าถามอะไรดังนะครับ เดี๋ยวเขาได้ยิน
ชอบอะไรในตัวแฟนครับ
นิสัยครับเขาเป็นคนน่ารัก อยู่ใกล้ๆผมเลยต้องพูดชมหน่อย
ถ้าแฟนอยู่ไกลเป็นไง
ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ตอนนี้เข้าสู่คำถามด้วยกันนะครับตอนนี้รู้จัก hidden chat ใช่ไหม
<laughs> จากครับ
ถามว่าถ้าแฟนคุณเล่นจะรู้สึกยังไงครับ
เป็นสิทธิ์ของเขาครับ ถ้าเขาทำเราก็อาจจะทำบ้าง
สมมติแฟน hidden chat หนึ่งแชท
ผมอยากสักสามหรือสี่แชทอะไรประมาณเนี้ย
เอาคืนได้คุ้มค่ามากการที่มี hidden chat เนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
มันมีเป็นสองด้าน แต่ผมว่าอาจจะเป็นไม่ดีมันซะมากกว่า
สุดท้ายครับอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนถ้าแฟนดูอยู่ไม่ต้องดูอยู่หรอกถ้าแฟนได้ยินอยู่เนี่ยจะพูดอะไรกับเขา
อย่าทำอีกแล้วนะ ถ้าทำเดี๋ยวโดนเอาคืน
โอเคทิ้งท้ายไปแค่นี้รู้เรื่องขอบคุณมากครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงฟินกันน่าดูเลยใช่ไหมล่ะครับคงจะจด ไอ จี กันมือเป็นระวิงเลยละสิแต่ตอนนี้ครับเสียดายจังเลยนะครับเวลาหมดลงแล้วครับยังไงแบงค์กับช่วงโสดแฟนจิ้นขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย